สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศี พฤษภลัคนาพฤษภประจำช่วงวันที่ 1-15 มีนาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ เราจะเริ่มกันที่ชาว คนโสดก่อนนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสดนะเป็นยังไงบ้าง Page of Pentacles นะคะ Page of Swords นะคะ Queen of Wands โอ้โห ทำไมมีแต่ไพ่บุคคลล่ะเนี่ย คนเก่า นะคะ ธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเด่นมากๆที่สุดนะคะ คนเก่าคนนี้นะ ที่จะวนกลับมาหรือคนที่แบบคิดถึงคนเก่าเนี่ย ชาวธาตุไฟเด่นมาก เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ แล้วเป็นยังไงต่อ ขอขยายนิดนึง เป็นคนที่อายุอาจจะน้อยกว่าคุณนะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะแบบอยากจะเริ่มต้นใหม่หรือมีโอกาสที่จะได้คุยกันนะคะ หรือฟื้นความทรงจำความสุขบางอย่างที่เคยมีในอดีตนะ ส่วนจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม Hierophant 8 เหรียญ คนใหม่ๆยังไม่เด่นนะคะ ยังไม่มีเข้ามาจะเด่นเป็นคน เก่า เป็นรักเก่า คนคุยเก่า แฟนเก่า เพื่อนเก่านะคะ ต่อไป สถานการณ์ความรักของเขาคนนั้นเป็นยังไงบ้าง 10 เหรียญ Queen of Pentacles 9 ถ้วย Emperor 9 ดาบ ความสัมพันธ์ที่มีผู้ใหญ่ หรือถูก ควบคุม นะคะ ไม่เชิงว่าควบคุมขนาดนั้น แต่คือถูกจับตามองอะ ไม่ค่อยได้ คิดหรือทำอะไรอย่างที่ใจต้องการเท่าไหร่นะคะ ผู้ใหญ่ในที่นี้จะเป็นแม่ เป็นพ่อ เป็นลุง เป็นป้านะคะ เป็นเจ้านาย อะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ แต่คุณรู้สึกอึดอัดอ่ะ คุณไม่ค่อยแฮปปี้เลย คุณรู้สึกอึดอัดทุกข์ใจนะคะ ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเอง ไม่ได้อยากรักในสิ่งที่ตัวเองอยากจะรักนะคะ บางคนในที่นี้เป็นเพศทางเลือกอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วอยากจะรักเพศทางเลือกด้วยกันเอง แต่ ก็ต้องอยู่ใน เขาเรียกอะไรอะ อยู่ในสายตา ซึ่งก็ไม่ได้รักอย่างที่เราอยากจะรัก นะคะ ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับคุณ Ace of Cups Ace of Wands 8ถ้วยเป็นคนที่เคยเลิกลากันไปแล้วจริงๆนะคะ หรือเคยแบบเคยคุยกันแล้วไม่ได้คุยกันแล้วอ่ะ เขาอยากได้โอกาสความรักกับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขายังมีความหวังนะ ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเราจะสามารถกลับมาคุยกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไป คุณล่ะคิดยังไงรู้สึกยังไง Queen of Wands Queen of Pentacles Queen of Cups หลากหลายความรู้สึกเหลือเกิน คิดถึงนะ ช่วงเวลาดีๆที่เคยมีร่วมกันน่ะ แต่คุณรู้สึกว่าคุณจะฝ่าครอบครัวเขาไปได้ไหมล่ะ คุณจะสามารถเอาชนะฝั่งนู้นได้ไหมนะคะ คุณรอคอยเขานะ คุณอาจจะหันหลังให้กับบางคนด้วยซ้ำที่เคยเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่คุณยังโฟกัสที่คนคนนี้ความสัมพันธ์เดิมๆที่เคยมี หรือความรู้สึกเดิมๆที่เคยมีให้กับคนคนนี้นะคะ ต่อไปนะ สิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะ 5เหรียญ 10ดาบ เขาทุกข์มากๆ ดูสิ คุณ 8ดาบอะ เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เขาถูกมัด เขาถูกจับ เขาถูก คอนโทรล ควบคุมนะ เขาเหงา เขาโดดเดี่ยว เขาไม่มีความสุขเลยอะ เขาเจ็บปวดมากตอนที่ไม่มีคุณ แล้วก็ตอนนี้ก็ด้วยนะคะ เขาไม่เป็นตัวเองอะ เขาไม่แฮปปี้อะนะคะ เขาอยากหลุดพ้นจากตรงนี้มากๆเลย ถ้าเขาสามารถหลุดพ้นออกมาได้นะ ชีวิตเขามีความสุขมากในสิ่งที่เขาอยากจะทำอะไร อยากจะรักอะไร อยากจะเป็นอะไรอย่างที่เขาอยากจะเป็นนะคะ ต่อไปนะบทสรุปนะคะ Ace of Swords นะคะ การกลับมาหรือการติดต่อมาจะเกิดขึ้นอย่างที่คุณไม่คาดคิด อาจจะได้มีการคุยการเคลียร์อะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ จากสิ่งที่ในอดีตที่ค้างคาใจกัน 10 เหรียญ King of Wands นะคะ ก็ 4 ดาบนะ แต่ความสัมพันธ์ก็ยังคงนิ่งนะคะ อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย เหมือนกลับมาแล้วคุยกันโน่นนั่นนี่พัฒนาความสัมพันธ์อะไรขนาดนั้นนะ แค่คุยกันแล้วอาจจะหายไปช่วงหนึ่งนะคะ ไม่ได้ถึงขั้นแบบตื่นเต้นหรือหวือหวาขนาดนั้นนะ ก็ยังคงนิ่งๆอยู่นะ เหตุเกิดจากความเหงานะคะ อย่าทำให้รัก หลงรักแบบจริงๆ ไพ่ความรักนะคะ Wedding เหมือนแบบ มันเป็นความสัมพันธ์ที่โฟกัสไปถึงเรื่องของการแต่งงานการมีลูกร่วมกันนู่นนั่นนี่นะคะ หรือบางคนในที่นี้อาจจะผ่านการแต่งงานมาร่วมกันแล้ว แล้วมีลูกร่วมกันแต่ต้องห่างกันไปนะคะ จนฝั่งนู้นจะมีในเรื่องของครอบครัวอีกทีนึงนะคะ แต่ก็เหมือนกับอยากที่จะกลับมาพูดคุยหรือสานสัมพันธ์บางอย่างเกิดขึ้นนะคะ หรือบางคนในที่นี้อาจจะเคยมีการพูดคุยกันถึงเรื่องของการแต่งงานมาก่อนอยู่แล้วนั่นเองนะคะ โอเค นะคะสำหรับ part คนโสดก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part คนมีคู่ ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างคุณและคนรักของคุณนะคะ ไพ่ฝั่งของคุณ 10 ดาบ Page of Swords 4 ถ้วย เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้แบบหนักๆ หรือบางคนอาจจะเกือบจะเลิกกันไป หรือบางคนแบบอีกนิดเดียวเส้นบางๆ ฟางเส้นสุดท้ายนะคะ อยากจะคุย อยากจะเคลียร์ มีแผนความคิดนะคะ อยากจะเคลียร์ให้มันแบบชัดเจนนะคะ แต่เหมือนกับว่าสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราต้องการจะเคลียร์โน่นนั่นนี่เนี่ย ถูกปฏิเสธ ถูกมองข้าม ถูกเพิกเฉยนะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์ขุ่นเคือง อารมณ์ที่แบบความร้อนในความสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับความร้อนแรงบางอย่างในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดอารมณ์ หรือเขาเรียกอะไรนะ บรรยากาศต่างๆนะคะ อาจจะนำพามาสู่การแบบมีปากเสียงกันเกิดขึ้นได้นะคะ ต่อไปนะ ฝั่งคนรักของคุณเป็นยังไงบ้าง Temperance นะคะ เขาเตรียมพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงแล้วเหมือนเขาพร้อมที่จะเดินออกไปแล้วอะเหมือนเขาพร้อมที่จะเป็นคนโสดอีกครั้ง เป็นคนที่โดดเดี่ยว เป็นคนที่ไม่มีความสัมพันธ์ใดๆอะ แต่6ถ้วยขึ้นมา มองว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาฉุกคิด หรืออยากที่จะ วนกลับมาเคลียร์กับเรานะคะ ดูซิว่ามันน่าจะเป็นอะไร 10ถ้วยความสัมพันธ์ โอ้โห เหมือนประมาณว่า พอเขาหลุดพ้นออกไป หรือพอแบบ พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีเธอนะคะ พอออกมาปุ๊บนะคะ ออกมาปุ๊บเนี่ย เห็นไหม ตัดจบปุ๊บ ออกมาซิงเกิลเก๋ๆปุ๊บ นะคะ เจออะไร โห เจอ5เหรียญนะ เจอ7ถ้วยนะคะ เจอความโดดเดี่ยวนะ กลายเป็นเขาไม่มีใครที่เข้าใจเขาแบบจริงๆนะคะ เขาคิดเยอะคิดแยะคิดนั่นคิดนี่มากๆเลยว่า หรือฉันคิดผิดหรือนั่นนู่นนี่นะคะ กลายเป็น10ถ้วยนะคะ กลายเป็นว่าครอบครัวหรือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย น่าจะเป็นจุดที่มัน safe zone สำหรับเขาแล้ว เหมือนเขาหลุดออกมาแล้วมันไม่ได้ safe zone อย่างที่เขาคิดเอาไว้หรืออย่างที่เขา plan เอาไว้นั่นเอง นะคะ ต่อไปนะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ Judgment เหมือนเขาอยากหลุดพ้นอ่ะ เขาอยากปลดปล่อยตัวเองอ่ะ แต่เขายังเป็นอะไรที่แบบเขาโลเลลังเลนะ เขาไม่มีความมั่นคงแม้แต่ความรู้สึกของเขาเองอ่ะ เดี๋ยวจะ ไปซ้าย เอ๊ะ เดี๋ยวจะไปขวาดี หรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ เหมือนจะมีความเป็นผู้ใหญ่นะ แต่ก็ ไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ชัดเจนแจ่มแจ้งแบบ ชัด มันคล้ายๆกับว่าตัดสินใจได้ถูกต้องอ่ะ จะน้อยโอกาสหรือน้อยครั้งมากๆที่เป็นอย่างนั้นนะคะ เขาคนนี้นั่นเป็นอะไรที่แบบ ถามว่าอีโก้ไหม มันก็ส่วนหนึ่งนะ แต่ส่วนหนึ่งก็คือ ใจของเขาอาจจะ หมดแบบ จากร้อยอาจจะเหลือแบบ หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยประมาณนั้น แล้วเขาค่อนข้างปิดกั้น เขาค่อนข้างที่จะมีกำแพงกับเรามากๆ เหมือนเขาแบบอยากที่จะไปมากๆอะ แต่พอเขาไปแล้วมันเขาอยู่ไม่ได้อะนะคะ เขาอยู่ไม่ได้หรอก จริงๆจากไพ่นะ ฝั่งคุณนะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา Nine of Cups 5ถ้วย คุณคิดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมา คุณพร้อมให้อภัยเขานะ คุณพร้อมช่วยเหลือ คุณพร้อมให้อภัยเขา แต่คุณ โอ้โห Justice หลุดออกมานะตอนสับไพ่ การตัดสินใจ คุณแล้วแต่ถ้าเขาจะตัดสินใจยังไงนะคะ แต่คุณก็พร้อมจะช่วยเหลือเขาอีกครั้ง แต่ยังไงก็ตามนะ 6ไม้เท้าขึ้นมาก็คือ ยังไงคุณรู้ว่าคนชนะก็คือคุณอะ ยังไงคุณก็รู้ว่าเขาไปไม่ได้ คือไปได้แต่ว่าไม่รอดนั่นเองนะคะ ยังไงเขาก็ต้องกลับ มาหาเราอยู่ดี นะคะ ไปได้ไม่ไกล นะคะ ต่อไปสิ่งที่ในใจเขานะ 9ถ้วย เหมือนใจเขาไม่เหลือแล้วอะ หมดแล้วอะนะคะ เขามีสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นหรือบางอย่างที่เป็นความลับซ่อนอยู่ นะคะ ถึงอย่างไรก็ตามอย่างที่บอกค่ะว่า ไอ้ความลับซ่อนอยู่นั้น ไอ้สิ่งที่เขาแบบ prepare แบบเตรียมพร้อมมากๆแล้วกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ในความสัมพันธ์น่ะ และคิดว่าสิ่งนั้นน่ะพึ่งพาได้หรือช่วยเหลือเขาได้จริงๆแล้วไม่เลยนะคะ มันผิดคาดนะคะ ต่อไปนะบทสรุป บทสรุปนะคะ Queen of Pentacles 2 ดาบ King of Pentacles Empress 9 ดาบ Ace of Wands นะคะ เรื่องของการสื่อสารที่อาจจะมีปัญหา มันยากที่จะสื่อสารกันได้ลงตัว ยากที่จะเราพูดไปแล้วเขาจะฟัง ยากที่เราจะพูดไปแล้วหรือคุยไปแล้วหรือเราอยากจะมานั่งเคลียร์กันเนี่ย มันยากที่เขาจะมานั่งเคลียร์ด้วยตรงนั้น อาจจะสร้างความรู้สึกสับสนและรู้สึกแบบ คือมันผิดหวังมันเสียใจอยู่แล้วอะกับการที่เราเห็นว่าเขาพร้อมที่เขาจะไปหรือพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงนั้นอะ แต่คุณห้ามนะคะที่จะ ลดคุณค่าของตัวเองเด็ดขาด คุณจะต้องมีความมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในความดีของคุณ มั่นใจในสิ่งดีที่คุณเคยให้กับเขา เพราะเขาจะเห็นค่าในตอนที่เขารู้ตัวเขาเลือกผิดนั่นแหละนะคะ คุณไม่มีอะไรที่คุณจะต้องแบบ ผิดหวังในตัวเองเลยนะ เหตุเกิดจากความเหงานะคะ move on ดีไม่พอนะ ไม่ใช่เรานะที่ดีไม่พอหมายถึงตัวเขานั่นแหละ นะคะ Love yourself first นะคะ Make the effort healing family issue นะคะ รักตัวเองก่อนนะ เป็นการให้เกียรติตัวเอง เคารพตัวเอง มันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยนะคะ มีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ ช่วงนี้อาจจะทำแบบ ทุ่มเทอะไรให้เขาเรากลับมาทุ่มเทกับตัวเองบางอย่างที่เราพูดออกไป หรือเราพยายามสื่อสารที่จะเคลียร์ต่างๆ ถ้าเขาไม่สนใจ เรากลับมา take care ดูแลตัวเอง ใช้เวลาเหล่านั้นนะ healing ตัวเอง ดีที่สุดนะคะ โอเค part ของคนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณและคนคุยนะคะ มาดูไพ่ฝั่งคุณก่อนเลยนะ 2 ถ้วยนะคะ 8 ดาบ Ace of Swords 4 เหรียญ แล้วก็ 4 ดาบนะคะ คุณรู้สึก in love กับคนคนนี้มาก แต่ในขณะเดียวกันคุณมีความกลัว คุณมีความกังวล คุณมีความระแวงในคนคนนี้เป็นคำถามที่มันติดอยู่ในความคิดของคุณที่ไม่ได้รับการแก้ไข ไม่ได้รับคำตอบ มีในเรื่องของความหึงหวงหรือความรู้สึกที่แบบ เรากอดเก็บ คำถามเหล่านั้นนะคะ ที่ยังไม่ได้ปล่อยออกไป หรือยังไม่ได้คำตอบเหล่านั้น เรายังเก็บ เรายังยึดถือมันอยู่นะคะ ความรักในช่วงนี้อาจจะนิ่งๆ ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาสักเท่าไหร่ นะคะ เพราะว่ามันเต็มไปด้วยความรู้สึก ที่เป็นคำถามและความกลัวความระแวงแทนนะ ต่อไปนะคะ ฝั่งคนคุยของคุณเป็นยังไง Queen of Cups ชาวธาตุน้ำนะคะ โอเค ธาตุน้ำเด่นมากๆนะ ธาตุน้ำธาตุดินนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิก มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ เขามีคนคุยมากกว่า1คนนะคะ ไฟจะลง เขามีคนคุยมากกว่า1คนกำลังเรียนรู้ศึกษาคุยอยู่นะคะ ศึกษาดูใจนั่นแหละ ถ้าพูดง่ายๆนะคะ คนนี้เป็นคนเจ้าชู้เงียบนะ เขาเป็นคนที่ลังเลโลเลอยู่นะคะ เป็นคนที่ดูใจดีนะ เป็นคนที่ใจเย็น แต่ก็มีความแบบล็อกแลกค่อนข้างที่จะพอตัวเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้เขามีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆ หรือมีคนใหม่เข้ามาทำความรู้จักกับเขานั่นเองนะคะ ต่อไป แล้วคนคนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง Chariot 2เหรียญ เขาไม่แน่ใจนะ เขายัง 50-50 กับเราอยู่นะ เนี่ย เขายัง 50 กับเราอยู่ เขารู้สึกหลงรักคุณนะ คือชอบนะคะ ชอบคุณนะคะ หลงเสน่ห์ในความเป็นคุณนะคะ คุยกับคุณแล้วรู้สึกสบายใจ นะคะ แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะโฟกัสกับเราได้เต็มที่เหมือนอย่างเรานะคะ 7ดาบเขาอาจจะมีการแอบคุยกับคนอื่นอยู่บ้าง ถ้าเขาบอกว่าฉันไม่ได้คุยกับใครเลยนะ ฉันไม่ได้ไปเจอใครเลย ไม่จริงนะคะ มีการแอบคุยแอบเจอแอบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีอยู่นะ แอบมากกว่านั้นก็มีนะคะ โอเค ต่อไป ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขานะ Empress นะคะ 10 เหรียญ คุณจริงจังกับคนคนนี้อ่ะ คุณมีเป้าหมายก็คือคนคนนี้ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะคะ วิ่งเข้าแบบ ฉันจะต้องเป็นที่หนึ่ง เส้นชัยจะต้องเป็นของฉันนะคะ เขาเป็นคนที่ดูดีในแบบความคิดของคุณมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทัศนคติการพูดคุยหรือรูปร่างหน้าตาต่างๆ ฐานะต่างๆ ก็แล้วแต่คุณมีความหวังในคนคนนี้ค่อนข้างมากนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขานะ Nine of Cups นะคะ เนี่ยเขามีความลับหรือมีคนในความลับนะคะ ที่ปิดบังซ่อนเร้นไม่อยากให้คุณได้รับรู้หรือได้เห็นนะคะ แต่ถามว่าเขาชอบไหม เขาชอบคุณ เขาชอบ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเขาก็ชอบคุณ แต่เขาก็ชอบคนอื่นๆด้วย มันก็คือที่พูดแบบนี้เพราะว่าไม่ได้ต้องการที่จะให้คุณมองว่าเฮ้ย อคติหรอหรือยังไงอย่างเงี้ย หรือให้คุณมอง หรือปฏิบัติกับคนคุยในทางที่ไม่ดีไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่อยากให้คุณได้มีสติว่าเฮ้ย ถ้าเขาชอบเราเท่านี้ เราก็อย่าไปชอบเขาเยอะกว่านั้น เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราลงทุนมากกว่าที่เขาลงทุนกับเราอะ โอกาสที่เราจะได้ใจเขามา มันจะยากนะคะ ต้องให้เขาวิ่งไล่ตามเราบ้างนะ บทสรุปนะคะ 8 ไม้เท้า ช่วงนี้นะโฟกัสในเรื่องราวของการงานไปก่อน เรื่องของความรักเนี่ยยังคงนิ่งๆ หรือพยายามนิ่งให้ได้มากที่สุดไม่ว่าคุณจะไปรับรู้หรือรู้อะไรมาก็ตามนะคะ อาจจะทำให้คุณเนี่ยคิดเยอะคิดใหญ่คิดนั่นคิดนี่ไปอีกนะคะ โฟกัสที่การงานไปจะดีกว่านะคะ Justice นะคะ เรื่องของการตัดสินใจหรือความสัมพันธ์ที่ชัดเจนหรือยุติธรรมมันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ เขาอาจจะมีการแบบทำเป็นโรแมนติกหรือมีคำพูดหวานๆเข้ามาค่อนข้างเยอะทำให้ใจคุณค่อนข้างฟูนะคะ เซมซีนะ คบกันนะ เราอยากจะคบกับเขาไง สืบเก่ง นะคะ สองโน่นสองนี่รักนะเด็กดื้อเห็นไหมมันมีคำหวานอะ คำที่มันแบบทำให้เราเคลิบเคลิ้มนะคะ แต่เราต้องมีสติตลอดนะ Soulmate Heart to heart conversation free yourself นะคะ ไพ่บอกว่าอย่าไปยึดติดกับเขาคนนี้มากมาย คุณรู้สึกเหมือนมันดีมากๆ มันรู้สึก ทัชแบบบอกไม่ถูก ชอบคนคนนี้หลงรักแบบ เหมือนรู้จักกับเขามานานว่านั่นนี่ feel soulmate แต่จริงๆแล้วถามว่าใช่ไหมยังไม่ใช่นะคะ ยังไม่ใช่ soulmate ของเรานะ อย่าไปยึดติดกับคนคนนี้มากมาย บางอย่างถ้าคุณพร้อมที่จะรับคำตอบนะคะ ของเขาแบบจริงๆ ก็ต้องมีการพูดคุยจากสิ่งที่อยู่ใน เบื้องลึกความรู้สึกของคุณจริงๆออกไป แต่มองว่าคุณกล้าพูดไหมในช่วงนี้บอกเลยว่ายังนะคะ โอเค คลิปของพฤษภก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ